อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์มาเคียนงัวพี่น้อง เครื่องก่อนลุก อืม มาเบิ่งงัวพี่น้องมาเคียนงัวกับผม อืม สมัยที่ว่าหาหมองเลี้ยงยากพี่น้องกันว่าเจ้าของที่เขาบ่ใจดีหรือเลี้ยงงัวยากได้พี่น้องเสมอนี่ ครับผม เห็นเลยว่างัวก็ได้ โอ้หุ่น อืม งัวหน่อยพี่น้อง ขอบคุณครับเด้อขอบคุณเจ้าของที่ครับผมที่ให้อนุญาตเลี้ยงงัวครับเบิ่งดีครับผมบ่ได้ปล่อยปละเลยครับผมปลูกดีอยู่ครับผม ปลูกงัวดีอยู่ครับผม โกโก้วันนี้ซื้อโกโก้ครับพี่น้อง ตัวผู้ใหญ่ เมื่อเช้านี่พี่น้องเมื่อคืนเมื่อเช้าแล้วเนาะประมาณตีสามเลย ไปตลาดพี่น้องเนาะ ไปตลาดที่ว่าได้ไหวฟังว่ามีหยังไปตลาดเมื่อคืนนะประมาณตีสามถึงตีสี่นี่แหละตื่นมาว่าสิไปซื้อของมาขายที่บ้านแหละ ขี่รถผ่านไปทางบ้านดูพี่น้องเนาะบ้านนนดูนี่แหละ เห็นบ่พี่น้องมองงานหน้าร้านถูกดีเห็นบ่มันจะมีต้นใหญ่เห็นบ่ต้นสะแบงใหญ่เลยต้นสาดใหญ่นั่นแหละ เมื่อเช้านี่เห็นรถหกล้อบ่ชนงัวพี่น้องชนงัวประมาณงัวนี่แหละรุ่นรุ่นนี้แหละ รุ่นนี้แหละรุ่นทึกนี่แหละ ตายพี่น้องงัวตายครับผมงัวเลยตายเมื่อเช้านี้ แต่ที่ ที่น่าเสียดายก็คือว่าคนเลี้ยงวัว ก็ต้องเสียเงินให้เขาด้วยนะพี่น้องเพราะว่าการเลี้ยงวัวบนท้องถนนนี่หรือว่างัวหลุดมาจากคอกเมื่อคืน เราก็ต้องรับผิดชอบให้เขานะเพราะว่าวัวเราไม่ได้เสียภาษีเหมือนรถยนต์นะครับผมนะเพราะว่า ถนนที่เราเห็นทุกวันนี้เขา ทำให้รถวิ่งนะครับผมไม่ใช่ให้วัววิ่งนะครับผมนะ เฮามีงัวก็จริงพี่น้องแต่ว่าเฮาเลี้ยงงัวบ่ถูกต้อง กิจลักษณะเฮาก็ต้องเสียเงินให้เจ้าของรถครับผมนะนี่แหละ มันมีข้อกฎหมายอยู่นะพี่น้องนะเพราะว่าวัวไม่ได้เสียภาษีนะครับผมนะ เขามีที่ให้เลี้ยงอยู่แต่ท่าน ไม่ไม่ดูแลสัตว์สัตว์ของท่านนะพี่น้องเนาะ นี่แหละ อันนี้ผมไม่ได้มาซ้ำเติมคนเลี้ยงงัวครับผมผมก็มีงัวคือกันแหละเห็นบ่เราก็มีวัวเหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องดูวัวของเราให้ดีครับผมนะว่าเราจะปล่อยปละละเลยไม่ได้นะเพราะว่าเห็นบ่นี่ขึ้นขึ้นไปตลาดเลยเห็นงัวถูกรถส้นขึ้นรถหกล้อเลยรถขนดินนี่แหละ ถามว่าคนเป็นหยังบ่คนบ่เป็นหยังครับผมแต่ว่ารถเขารับความเสียหายเนาะคนที่เป็นเจ้าของวัวก็ต้องรับผิดชอบให้เขานะถ้าเขาตามจับได้ท่านก็ต้องเสียเงินให้เขาอืม ถามว่าจะเอางัวไปตกพูดให้ค่าซ่อมรถพอบ่อันนี้บ่พอครับผมนะ ถ้าค่าซ่อมรถมันเป็นแสนท่านท่านก็ต้องเสียเงินเสียเงินให้เขาเป็นแสนนะพี่น้องนะเพราะว่านี่แหละ มันข้อดีข้อเสียก็มีหลายอย่างพี่น้องงัวนะผมนะอืมข้อดีก็มีอยู่ข้อเสียก็มีหลายอย่างนี่แหละถ้าเราดูแลวัวไม่ทั่วถึงพี่น้องนะนี่แหละอันตรายเกิดขึ้นได้หลายด้านเช่นไปกินของกินผักกินหญ้าเจ้าหลายอย่างเลยพี่น้องนี่แหละข้อเสียมันหลายอย่างเลยพี่น้อง นี่แหละอืมข้อดีก็คือว่าได้ขายแหละได้ขายงัวได้ขายขี้เลยพี่น้องนี่แหละประโยชน์มันหลายอย่างอยู่พี่น้องนี่แหละ นี่ข้อดีข้อเสียมันก็มีหลายอย่างทับถมกันไปพี่น้องผมนี่แหละการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ขอให้พี่น้องเบิ่งครับผมระวังอันนี้ครับผมผมว่าผู้นึง ผมก็เคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวผมแหละไปเกาะรถกระเจ้าเมื่อกี้มาเสียเขาสามพันก็ต้องเสียครับผมนะแต่ว่าไม่ได้เสียค่าตั้งฟันหรอกว่าซ่อมรถกระเจ้าพี่น้องซ่อมรถซ่อมเรือให้เขาอะไรพี่น้องนี่แหละต้องเสียให้เขานะว่าเราเป็นเจ้าของวัวนี่แหละอืม ก็ เกษตรกรก็เข้าใจตรงกันครับผมนะว่าคนเลี้ยงวัวก็ต้องเข้าใจครับผมว่าการเลี้ยงวัวก็มีข้อดีทั้งข้อเสียนะอืมนี่พี่น้องเด้อพี่น้องครับผมอืมข้อดีก็คือว่าเราต้องเลี้ยงในทงในท่าได้อยู่ แต่เมื่อคืนนี้อาชีพการแบบว่าประกาศฟันเกิดขึ้นพี่น้องเนาะกันภัยว่าพวกกตัวอาชีพหูหรอกว่ามันเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะว่าการเลี้ยงวัวนี่ต้องระวังมากแค่ไหนนะแต่เมื่อคืนนี้ เวลาตีสามถึงตีสี่นี่งูอาจจะหลุดคอกมาผมคิดว่าเลย อาจจะหลุดคอกมาแหละไปเดินที่ท้องถนนรถอาจจะวิ่งมาไม่เห็นเนาะแล้วเขาชนเอาเนาะวัวก็ตายรถก็พังอืมของวัวก็อาจจะเสียใจบ้างแต่ว่าเราก็ต้องทำใจนะวัวเราผิดเนาะพี่น้องเนาะไปเดินแถวท้องถนนพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ้งพี่น้องก็เลยพี่น้องหมองเลี้ยงงัวกับผมนะง่ายๆพี่น้องอืม เป็นหญ้าพี่น้องนี่ปลูกนี่แหละกินนี่แหละหญ้าลายอยู่ อืมอืม นี่เป็นตัวผู้พี่น้องโอเคพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า พอกันไหมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าจุ่มฟังไหมพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้า